เอาเซ็กซี่เซ็กซี่เซ็กซี่มากโอ้ยนิดนึงอืมนี่เซ็กซี่ เซ็กซี่น่ากลัวไหม เอาเซ็กซี่กดหนึ่งน่ากลัวกดสอง
มึงเนี่ยพุงกูเยอะอ่ะชุดเนี้ยกูไม่ใส่ได้ไหมเปลี่ยนเป็นอันนี้ได้ไหม
พี่ดอก จะเป็นอันนี้เหรอ
ไม่ไปได้ไหม
เอา
กูหาอะไรรัดๆก่อนได้ไหม
เอาปะ
นี่ดอกพุงมันเยอะเดี๋ยวคนผิดหวังเจอกูเอาปีหัวล้านแถมพุงพุงยัวอีก
อ่ะ
คือผมอะยังพูดได้ว่ากำลังปลูกผมอยู่ผมร่วงแต่พุงยังพูดไงจะหา Topslim เออ Topslim เออ Topslim Topslim
มันจะตะโกนเรียกมึงปะล่ะ
อ่ะเจอแล้ว
อืม
เดี๋ยวกูใส่กูใส่ด้วย เป็น กางเกงเก็บพุงเพราะว่าตอนนี้ต่อให้ยาดีขนาดไหนหรือยาลดหรือดีท็อกขนาดไหนกูก็ขี้ไม่ทันแล้วกูบอกเลย
ลงพุงปุ๊บเพ่ง
อืมคือมันมันไม่ได้น่าเกลียดสำหรับคนอื่นก็มันก็ไม่เห็นน่าเกลียดแต่แต่สำหรับเราเราจะรู้ดีว่าเราอะ
เพราะเราคืออะไรเพราะเราคือ Aoffy ที่ขี้เหมือนยอดเขาเอเวอเรสต์ เราคือ Aoffy เราได้
อีสัตว์เดี๋ยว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 แซวกูแม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี้อ้าวตรงทุกคนก็เป็นเพราะว่าเป็นคนที่คือ feel เหมือน เหมือนเป็นแบบ
จะเป็นเมนหรือเปล่าถึงไม่มีพุงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันคือคือเรารู้ว่าจริงๆเราหุ่นอะเล็กกว่านี้แล้วพอแล้วพอเราเรา
อืม
เหี้ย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 
เรื่องนี้ถ้าคนอื่นพูดได้ไหมล่ะว่าตัวเองจะ
ไอ้นี่พอใส่แล้วมันก็ไม่เหมือนเดิมไงอะไรยังไงงง
เอาเอาเอาดูดู แกลาพูดตรงนี้หนูไปรีกู เอารีดูรีดู
เดี๋ยวจะใส่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้คือคือน่าจะเป็นเมนแหละเออยังยังคิดว่ายังเป็นเมนอยู่นะอะ พอเราใส่มันจะเก็บให้เราหมดเลยอ่ะ
อืม
อืมก้นเกินจะขึ้นมาหมดเลยเพราะว่ามันยกกระชับ
ดู ดูดูมีตูด
อืมมันช่วยอ่ะมันเปลี่ยนแปลงจากเดิมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะใส่แล้วดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนอ่ะใส่
ที่เห็นที่เห็นเลยก็คือมันมีมันมีตูดแล้วมันเก็บพุง
ใช่แต่ว่าไม่ใช่เฉพาะไซส์ Aoffy นะคะคือเป็นคนไซส์ big บึ้มหรือไซส์คุณรุ่นคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้อย่างวิดีโอข้างล่างนี้นะคะเห็นไหมหน้าท้องเยอะขนาดนี้ใส่แล้วก็ดีขึ้นแน่นอนนะเพราะว่าเป็นของ Topslim ตัวนี้มีสองสีนะคะสีดำแล้วก็สีเนื้อ ต้องเป็นของ Topslim เท่านั้นนะคะ Topslim ตรงนี้ดูไว้นะคะอย่าใส่ผิดยี่ห้อนะถ้าจะใส่ตาม Aoffy ต้องยี่ห้อนี้เท่านั้น Topslim นะจ๊ะดูเนี่ยรู้สึกแบบมั่นใจขึ้นมามันทำให้แบบเรากระชับขึ้นอ่ะแล้วมันมั่นใจไงทีเนี้ยก็กล้าแล้วเดี๋ยวจะจะลองใส่กางเกงให้ดูเน่ เห็นไหม เออเฮ้ย
ทำไม
วิมึงรถ
เออดูดูแกงเหลือง
พร้อมแล้ว นี่พร้อมมากโอเคหน้าไหนก็มาเลยนี่ Aoffy เองเออ
เออ
เนี่ยมึงกางเกงเหลือด้วยอะมึงกางเกงแบบมันเห็นปะ
เออ ไม่มีพุงแล้วนะ
ใครจะไปรู้กูใส่กางเกงในรัดไว้ แต่ก็ไม่ได้แบบแน่นถึงขั้นจะอ้วกนะไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
สบายสบาย
ใส่สบายผ้าสบาย มั่นใจแล้วเพลงมา
อ้าว เอาละตอนนี้ สำหรับน้อง Aoffy แม็กซิม น่ารักกดหนึ่ง น่ากลัวกดสอง ทำไมสองรัวขนาดนั้น โอ้โห มีภาษาเอมาเขาเรียกทีเขาเรียกที เซ็กซี่เลยน่ากลัวนี่ก็มันหมด
เมื่อยลิ้นลิ้นกัด